อัปเดตสต็อกรถวันนี้ 25 เมษายน มาที่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ Toyota Fortuner ปี 2016 เครื่องยนต์ 2.4V ราคาเริ่มต้นเพียง 859,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคัน Toyota Altis เครื่องยนต์ 1.6 หรือ 1.8 เริ่มต้นเพียง 389,000 บาทเท่านั้น Toyota Altis ปี 2016 เครื่องยนต์ 1.6G ราคา 399,000 บาท คันนี้เลย และ Toyota Vios จัดเต็มผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับปี 2016 เครื่องยนต์ 1.5E ยาริส 5 ประตู สีดำ สีเดิม สีหายาก และขายดีที่สุดณตอนนี้ คันนี้เลยค่ะ ที่สำคัญไมล์น้อยสุดๆ ผ่อนน้อยผ่อนถูกอยู่ตรงนี้เลย มิตซูบิชิแอททราจปี 18 ไมล์น้อยๆ ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้น นิสสันมาร์ชปี 2018 มาพร้อมจอทัชสกรีน มองหน้ามองหลังจัดเต็มไปเลย สีไม่แดงไม่มีแรงขับจัดไปอีกหนึ่งคันนิสสันมาร์ชฟรีดาวน์และยังผ่อนถูก มิตซูบิชิมิราจไม่ว่าจะเป็นสีเทาใหม่หรือสีดำขายดีทั้งคู่มาพร้อมกับนี่เลยชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคัน หรือจะเป็นสีดำสุขุมนุ่มลึกนี่เลยค่ะ กระบะ 4 ประตูไม่ว่าจะไปกับภรรยาหรือคู่หู หนูก็มีนะจ๊ะ ปี 17 เครื่องยนต์ 2.4e Prerunner ราคาเพียง 639,000 บาท ฟรีดาวน์แล้วผ่อนถูก Honda Jazz ปี 2016 เบาะปรับอเนกประสงค์ตอบโจทย์ทุกความต้องการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมโปรโมชั่นดีๆ รีบยกหูเลยที่ 0611737878 เซลเอเสรีไทยรถสวยค่ะ